นี่จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆค่ะพี่น้อง ไก่ทอดน้ำจิ้มเจ่วบ้านๆเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาทำ ไก่ทอดจ้ะไก่ทอด สีทองสีเหลืองกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จะมาเบิ่งเลยจ้าว่ามีหยังแหน่ มีแป้งอเนกประสงค์จ้ะแป้งธรรมดาเลยจ้ะพี่น้อง ต้องจะเอาใส่นี่เลยค่ะ พริกไทยเนาะค่ะเนาะ เอาใส่นี่เลยจ้ะพี่น้อง เอาใส่จานเท่านี้แหละจ้ะ ใส่จานธรรมดา พี่น้องได้ยังกินเนาะ กระเทียมจ้ะ กระเทียมผงนะจ้ะเนาะ เกลือนิดหน่อยจ้า คนให้เข้ากันเนาะพี่น้อง เราจะเอาลงทอดจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะไก่ เอาลงคลุกเลยเนาะค่ะเนาะ สูตรธรรมดาจ้ะพี่น้องบ่ได้มีหยังหลายค่ะสูตร แป้งกับแป้งธรรมดาแต่แป้ง อเนกประสงค์เฮานี่แหละจ้ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็สิมักไว้เป็นคืนเป็นหยังเนาะค่ะเนาะแต่อันนี้บ่ได้มักหยังเลยค่ะบ่ได้มาถึงก็ซื้อมาก็ นี่แหละค่ะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง ให้แป้งเพิ่นติดเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง ง่ายๆนะพี่น้องเนาะบ่มีหยัง คิดอยากไงพี่น้อง พี่น้องเฮาก็พลิกด้านอย่างนี้เนาะ กรอบพี่น้องกรอบจ้า ถ่ายกินเด้อพี่น้องเลย รอแป๊บจ้ะพี่น้องรอแป๊บจ้ะ เสร็จจ้าพี่น้องไก่ทอดเหลือง ไก่ทอดสีทองเฮาเนาะค่ะแล้วเหลืองอลามเลยนะคะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะพี่น้อง เสร็จจ้า มาเด้อพี่น้อง กับข้าวให้เจลกันพี่น้องเจล พริกผงเนาะค่ะเนาะ บ้านน้องห้องพริกผงบ่พี่น้อง ใส่น้ำปลาจ้า ใส่น้ำปลาพี่น้อง เฮ็ดแบบบ้านๆค่ะพี่น้องใส่บักนาวอ่ะจ้ะ ใส่บักนาวนะพี่น้องเนาะ คือสิแซ่บเนาะ น้ำลายไหลเลยพี่น้อง คนจากคน น้ำจิ้มแจ่วแบบบ้านๆเลยค่ะบ้านแบบ บ่ต้องใส่หยังเลยแค่นี้ก็รู้แล้วค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง แค่นี้ก็รู้แล้วพริกป่นกับคือเผ็ด นี่จ้ะพี่น้อง ไก่ทอดน้ำจิ้มแจ่วแจ่วแบบแจ่วบ้านๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะเสร็จแล้วอาหารเนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังจ้ะพี่น้อง ง่ายๆจ้ะง่ายๆง่ายๆ นี่จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ เมนูง่ายๆค่ะพี่น้อง ไก่ทอดน้ำจิ้มแจ่วบ้านๆเนาะค่ะเนาะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง เสร็จค่ะ ไม่มีอะไรพิถีพิถันนะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ โอเคละจ้ะพี่น้องไปแล้วจ้า ไว้เจอกันเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะค่ะเนาะติดตามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องบ๊ายบาย